ครับยัง
เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ หมายรับนะนี่
รับมากอะ
หมายรับ
มองไม่เห็นฝั่งเลย
ไม่เห็นเลย หมายรับหมายรับครับหมึกครับผม
สวย
โอ้สายสวยด้วย
ตามหาคาเค้น
ได้แล้วมั้งใกล้เคียงแล้วตัวนี้ โอ้ หายใจไม่ออกร้อนมาก <laughs> ลมไม่ดีเลย โอ้สวยครับสวยสวยสวยครับขาเข้นเลยครับ
ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ
เข้นครับผม
ดื้อ
สวิง
ดื้อจังเลย โอ้โหฟันดำปึ๊ด
ขาเข้น เรียบร้อยครับผม สวยสวย โอ้ นี่ไต่มาแรงครับนี่ไต่มาแรง
ฮึบนี่
โอ้สวยงามครับ
มีครึ่งโลตัวนี้
ครับผม